ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Next-Gen Motor แหล่งรวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดเจาะลึกสเปคฟีเจอร์ และทุกอย่างเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคต ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รักการติดตามรถยนต์รุ่นใหม่ และนวัตกรรมยานยนต์ล้ำยุคคุณมาถูกที่แล้ว อย่าลืมกดติดตามช่องของเรากดไลค์แชร์และแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างด้วยนะครับ มาดูกันเลยว่ารถ Mitsubishi Jeep J2 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีอะไรที่น่าตื่นเต้นบ้าง Mitsubishi Jeep J2 ปี สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาของ Mitsubishi ในตลาด เอส ยู วี สายลุยอย่างเต็มตัวด้วยดีไซน์ ที่ผสมผสานความคลาสสิกกับความทันสมัย J2 ถูกออกแบบมาสำหรับผู้ที่รักการผจญภัย แต่ก็ไม่อยากละทิ้งเทคโนโลยี และความสะดวกสบายตัวถังภายนอกดูแข็งแรงด้วยซุ้มล้อทอนงอเหลี่ยม ระยะความสูงจากพื้นมากกระจังหน้าทรงเหลี่ยมแบบใหม่ และไฟหน้าเลดดีไซน์ล้ำ พร้อมล้อออฟโรดขนาดใหญ่แผ่นกันกระแทกและแร็กหลังคาที่ใช้งานได้จริง ในด้านขุมพลัง J2 ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ สอง สี่ ลิตรแบบ สี่ สูบจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และอาจมีเวอร์ชัน Plug-in Hybrid ให้เลือกสำหรับผู้ที่ต้องการทางเลือกที่ประหยัด และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมรุ่น มาตรฐานสามารถให้กำลังได้ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Super All Wheel Control ที่ขึ้นชื่อของ Mitsubishi รองรับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นหิมะทรายหรือหินลื่นๆ ห้องโดยสารภายในถูกออกแบบ ให้ทนทานแต่ดูทันสมัย จัดวางฟังก์ชัน เพื่อเน้นความสะดวก ในการใช้งานมีหน้าจอมาตรวัดดิจิตัล เต็มรูปแบบหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบนำทางที่เหมาะกับการใช้งานนอกถนนเบาะนั่งใช้วัสดุที่ทนทานต่อการเปียกชื้น และออกแบบมาให้รองรับการเดินทางไกลได้อย่าง สบายเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวาง และสามารถพับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของเหมาะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวหรือแคมปิ้ง ในเรื่องความปลอดภัย J2 ก็มาพร้อมเทคโนโลยี ช่วยขับขี่ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเตือนมุมอับสายตากล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และโหมด Terrain Management ที่ปรับการทำงานของคันเร่งระบบเบรก และระบบขับเคลื่อนให้เหมาะกับภูมิประเทศที่แตกต่างกันโครงสร้างตัวถังใหม่ยังออกแบบให้ดูดซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น เพิ่มความปลอดภัยให้ผู้โดยสาร ในการขับขี่จริง J2 ให้ความรู้สึกนุ่มนวลเกินคาดสำหรับรถสไตล์ออฟโรด ระบบกันสะเทือน สามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนได้ดีแต่ก็ยังให้การควบคุมที่มั่นคงเมื่อต้องลุยเส้นทางทุรกันดารระบบพวงมาลัยตอบสนองดีให้ความมั่นใจแม้ ในสภาพถนนที่ยากลำบากชัดเจนว่า Mitsubishi ออกแบบ J2 ให้เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเมืองและการผจญภัย ด้านเทคโนโลยี J สอง มีฟีเจอร์ครบครัน เช่นระบบเสียงคุณภาพสูงพอร์ต ยู เอส บี หลายจุดแท่นชาร์จไร้สาย และไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารที่ปรับแต่งได้มีการเชื่อมต่อกับแอปมือถือของ Mitsubishi ซึ่งสามารถสั่งสตาร์ทเปิดปิดล็อกปรับแอร์และเช็คสถานะรถแบบเรียลไทม์ได้ผ่านสมาร์ทโฟน โดยรวมแล้ว Mitsubishi Jeep J สอง ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในตลาด SUV Off-road ขนาดกลาง ด้วยดีไซน์ที่แข็งแกร่งเครื่องยนต์ ทรงพลังเทคโนโลยีล้ำยุค และระบบความปลอดภัยครบครัน J สอง เหมาะกับทั้งผู้ใช้งานที่ชอบลุย และผู้ที่มองหาความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะอยู่ในเมือง หรือออกทริปต่างจังหวัด J สอง ก็สามารถพาคุณไปได้ทุกที่อย่างมั่นใจ ขอบคุณที่รับชมรีวิว Mitsubishi Jeep J สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และคอม